งามงาม
อุ้ยมาเบิ่งสะตองามๆเลยครับพี่น้องครับ
งาม
สะตอจากอำเภอใดครับเนี่ย
อำเภอขุนหาญค่ะ
สะตอของขุนหาญแท้ๆเลยบ่
ขุนหาญค่ะขุนหาญเขต
ปลูกอยู่สวนใดล่ะครับเนี่ย
ค่ะ
ปลูกอยู่สวนใดครับเนี่ยสวนเนี่ย
สวนมันลูกเก่าค่ะ
บ้านโนนเก่าบ่
น้องเก่า
หนองเก่าโอ
จ้าเบิ่งป้ายซื้อเลย้ค่ะ
บ่โลละเท่าไหร่ก็ไม่ค่ะมาเบิ่งไกลๆ
ร้อยสี่สิบค่ะ
โอ้ร้อยสี่สิบเอาผมเอาโลหนึ่งเด้อสันเด้อ
จ้าจ้า
เอาสั่งเบิ่งโลหนึ่งมันได้ซ้ำใดเอาเอาหนึ่งกิโลกรัม
จ้า จ้า
ร้อยสี่สิบต่อแม่ค้าว่าร้อยห้าสิบเพิ่นก็ให้นะครับพี่น้องครับ
จ้า ป้ายสวนด้วยค่ะป้ายสวน
อ้าว เออแม่ค้าใจดีเนาะ
จ้า
สวนสวนประ
ไปสวน
ประยวนนี่บ่อ๋อครับสวนประยวน
บ่อาจจะมีทรงนะคะเด้อ
บ่
ค่ะ
อ๋อราคาส่งก็มี
มีค่ารับส่ง
อืมครับครับเอาโลนึงนี่นะเอา
ได้ อยู่บ้านหลายค่ะอยู่บ้านหลาย
ครับ
ของมาเริ่มเทิมเลย
บ่เอา เอาบ่ต้องทอนได้ไหมค่ะเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเอาโลร้อยสี่สิบบาทนะครับพี่น้องครับงามๆเลยครับนี่เบิ่ง โอ้งามๆเลยสตอ
ไปจีบเลยเนาะ
กิโลละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
จ้า
ต่อแม่ค้าเพิ่นว่าร้อยห้าสิบเพิ่นก็ให้นะครับพี่น้องครับโอ้แม่ค้าใจดีครับเอาไปละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
จ้า ร้อยห้าสิบไม่ค่ะจะหาย จ้าค่ะ